เลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ ทีมข่าวเสียงคนไทยนะคะวิทยุชุมชน
ค่ะ
Good Friend New Radio เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ ก็ได้ออกมาสำรวจตรงบริเวณวัดแสนสุขนะคะ ตรงนี้เป็นถนนสุวินทวงศ์แล้วก็พอเราเดินออกมาจากบ้านคุณย่าพวนนะคะ
ค่ะ
ก็มาเจอศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ค่ะ ศูนย์เด็กเล็กวัดแสนสุข
วัดแสนสุขนะคะ ที่คุยอยู่นี้นะคะ ขอโทษนะคะคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ ชื่อนพรัตน์ค่ะ
ค่ะ คุณครูนพรัตน์นะคะ
ค่ะ
เป็นรองหัวหน้าศูนย์
เป็นรองหัวหน้าศูนย์ค่ะ
อ๋อแล้วก็เราก็มาเจอความเดือดร้อนของศูนย์เด็กเล็กที่นี่เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ เจอปัญหาน้ำท่วมทะลักเข้ามาจากพื้นถนนสุวินทวงศ์นะคะ ครัว อันนี้เป็นโรงครัวของศูนย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นโอ้โหเนี่ยต้องเอาโต๊ะที่เด็กนักเรียนนั่งทานข้าวนี่นะคะ
ค่ะ ทานข้าว
มาเป็น ตัวรองยกเอ่อเพื่อที่จะยกครัวให้สูงขึ้นอ๋อเป็นอย่างนี้มานานหรือยังคะคุณพี่
ใช่ค่ะ เป็นเดือนแล้วค่ะ
เป็นเดือนแล้วนะคะ
เป็นเดือน
สภาพอย่างนี้แต่เราก็ไม่ได้ปิดศูนย์
ค่ะ ไม่ได้ปิดค่ะ ต้องเปิดตลอด
ไม่ได้ปิดเลยต้องเปิด เพราะว่าผู้ปกครองก็ยังเอาเด็กมาฝากอืมค่ะเนี่ยค่ะเข้าใจสภาพนะคะ
ใช่ค่ะเช้ากินค่ำเหมือนกัน ค่ะ
นี่ก็ท่านลองพามาดูสภาพข้างในนะคะก็ยังวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้วันจันทร์ก็ยังมีเด็กนักเรียนมา
อ่า อืมก็ยังมีเด็กนักเรียนเนี่ยค่ะ สภาพเราต้อง คือหนีน้ำนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ก็เรียกว่าครูก็อยู่กันครบ
ครบค่ะ
เปลี่ยนสภาพจากดูแลเด็กตอนนี้ก็มาเป็น <laughs> นะคะเนี่ยค่ะ
เป็น เป็นคนทำความสะอาดค่ะ
มาทำความสะอาดมาจัดเก็บเอกสารอะไรพวกนี้นะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้คือทางเข้าหน้าศูนย์นะคะนี่ประตูด้านหน้าใช่ไหมคะอืมเนี่ยค่ะ
เก็บ
ครัวแก๊สเกิดบางทีอะเนาะเราก็ต้องยกเก็บสูงหมดเลยค่ะนี่ค่ะครูที่ดูแลเด็กตอนนี้มาเป็นแม่บ้านเองนะคะขัดสภาพ <laughs> สู้ไหมคะสู้ไหมคะนี่นะคะ ต้องเป็นกำลังใจให้นะคะนี่ค่ะ สภาพนะคะเดี๋ยวแอมถ่ายให้ดูว่าเนี่ยค่ะ เป็นศูนย์ อบรมเด็กอ่อนเด็กก่อนเกณฑ์ในวัดแสนสุขนะคะ เป็นศูนย์ของกทมนะคะอยู่ในความดูแลของกทมนะคะ
ค่ะ
เนี่ยนะคะก็ช่วยกันนะคะร่วมแรงร่วมใจ พอน้ำลดเราก็ต้องขัดเนาะไม่งั้นก็ลื่นนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะ เพราะว่า สภาพน้ำตอนนี้เน่านะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะพี่ๆอาจารย์สู้ๆนะคะ
สู้สู้
<laughs> เดี๋ยวเราจะภาพนี้แหละค่ะจะเป็นประจักษ์ทั่วโลกว่าคนไทยนะคะในประเทศไทยตอนนี้คือได้รับความเดือดร้อนเรื่องน้ำ ไปทุกที่อ่ะเขาเรียกว่าจะมาจะเขาเรียกว่าจะมาบอกว่าเอ๊ะเรามากกว่าหรือน้อยกว่า ได้ไหมพี่หรือว่าหรือว่าดูแล้วคือที่ไหนเราเราก็ดูข่าวไหมดูข่าวไหม
ดูค่ะดู
ค่ะแล้วเรานี่ถือว่าเทียบกับที่อื่นนี้พอทนได้ไหม
ทนได้ทนมาหลายเดือนแล้วพี่
ค่ะ <chuckles> เนี่ยค่ะนะคะ จากคำเอ่อเอ่อให้ข่าวของพี่ๆในศูนย์นะคะ ต้องเป็นกำลังใจให้นะคะ พี่จะมีจะมีอะไรฝากไหม
ก็มันเจอกันทุกคนเนาะ
ค่ะ แล้วหลังน้ำลดยังไงจะให้
ก็ ก็อยากให้หน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยให้มันมากกว่านี้เพราะนี่มันเป็นสถานศึกษาอะค่ะ
อ่านะคะ
ค่ะ
ก็แล้วเรื่องเอ่อเขาเรียกอาหารอะไรพวกนี้อ่า
เรื่องอาหารก็ยังหาได้อยู่อะค่ะ
หาได้อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีพวกอุปกรณ์อย่างโรงครัวอย่างเงี้ยเสียหายเยอะ
อื
ค่ะอยากให้เข้ามาช่วยเหลือ
มอ่านี่แหละค่ะอยากให้พี่ฝากไปนะคะเผื่อว่าทางผู้ใหญ่หรือใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็จะได้ดูว่าอ่าเนี่ยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ศูนย์อบรมเด็กอ่อนเด็กก่อนเกณฑ์นะคะในวัดแสนสุขนะคะค่ะขอบพระคุณพี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ